โยมจากสระบุรีโทรมาเพิ่นเห็นในคลิป
ว่า
ผู้ใหญ่ใจดีให้ศูนย์สามกับศูนย์สองล่าง
เออ ศูนย์สามเข้าเต็มเต็ม
ฝันแม่นอยู่
เนาะฝันเนาะปู
มาได้แท้นั่น
พี่
มันเสียงมันเสียงสนเนาะ
อืม
บักดึงว่ามีบินหาศูนย์ศูนย์ห้านะเนาะ
ค่ะ
มันไปออกของบักอันนั้นมันเถียงกัน
โอ้
มานี่
สามศูนย์
ก็เคยว่าให้ฟังอยู่ว่ากำลังวันมันมีสิบสองยี่สิบเอ็ดน่ะไปสองพุ่นน่ะ นี่ เราได้ว่าว่านี่
ค่ะ
ได้ว่าว่าใกล้ๆกัน
ได้บอกอยู่
ได้ว่ายุ่นว่า
แม่นปูแม่นแม่น
ขันว่าเป็นสี่สามกับเป็นศูนย์สามเห็นว่าตัวนี้คือกันกูดเก้าเห็นว่านี่ นี่ศูนย์สามใกล้ๆกันเดี๋ยวก็มันออกออกใกล้ๆกันอสูตรนี่
โอ้
เลขพูดได้เป็นว่าที่ออกตัวเก่ามันบ่ซื้อตัวเก่า
แม่นอยู่ปู
เปลี่ยนตัวเดียวนึงเนาะ เลขมันมามันมาหกกับเจ็ด
ค่ะปู
หลักฐานการคุยกันมันก็มีบ่ได้บ่ได้คุยบ่ได้โม้คุณคนบ่เห็นก็สิเว้าให้นะ
โอ้ยบ่เห็นอะไร
อ่าไอ้แต่ที่แรกเลยเต็มเต็มเลยปูน่ะสามศูนย์
หลักฐานมันคุยกันมันมี
แล้วก็ ให้วิ่งสาม
วิ่งสามล่าง
วิ่งสามล่างด้วย
เออแผ่นต่อไป
เนาะ
นี่เบิ่งเอาหลักฐาน
เออเน้นเน้นศูนย์สามเนาะปู
หลักฐานมีแต่เจ็บเจียบแล้วล่ะเนาะ
อ่า ศูนย์สามเน้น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 โอ้ศูนย์ อืม
มีแต่หลัก
มาแล้วพี่น้องปูหาเจ็ดแปด
นี่พี่น้อง
ปู
กำลังวันเสาร์สิบบาทนี้เลขมันมี บน
เอาสำหรับวันนี้พี่น้องมากันไหม
อ่า
วิ่ง หกกับเจ็ดเจ็ดกับเก้าเดินดีเด้อมันบอกผู้ใหญ่ใจดีนั่น
เจ็ดกับเก้าว่าจะปู
อ่าเจ็ดกับเก้าปีนี้มันเดินดี
ค่ะ
เอากองก่อนเลยพี่น้อง
อ่าก็งวดมาแล้ว
โอ้มีเจ็ดมีเก้าสูงหักติดปู
มันก็มาดูแต่ออกมาดีเหมือนกัน
เอาอีกว่าค่ะปู
นี่
เจ็ดสองนี่ติปู
เลขล่างนั่น
ทิมว่าได้
ล่อประสานงานก็เพิ่น
โอ้
เพิ่นให้มาอีกคือเก่าสองหางเลขล่าง อันที่เอามานั่นคือเอามาจาก หมองมามีหมองมาอยู่
ครับผม
เอาเลขบนไปก่อนล่อเลขล่าง
อ่ะ เลข
กำลังวันเสาร์มีสิบมันเด่นหนึ่งว่าหันกำลังวันเสาร์ยี่สิบเอ็ด ว่าแม่นสิไปหนึ่งมันไปสองหุ่น
อืม เอาเอาชุดบนไปก่อน
ชุดบน
เอาว่าหันกับชุดบนนี่ละ สามศูนย์ก็ได้
อ่าสามศูนย์นี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ย พี่น้องปู่ห้าเจ็ดแปดต่องวดเด้อค่ะนี่เด้อ
มันมาเจ็ดละวันนี้เจ็ดกับหก
เจ็ดบ่ค่ะ
บางหันก็ออกเจ็ดสอง งวดก่อนออกเจ็ดสองเก้าบวกเจ็ดก็เป็นที่หกหกแล้วก็เจ็ดหกกับเจ็ดต้องมาบนหนึ่งตัวบ้านนี้ก็เก้าบวกเจ็ดคือเก้าหกกับเจ็ด มันสิบ่ไปนำกันมันไปตัวหนึ่งหกกับเจ็ดใส่กันบ่ได้ต้องเอาไปติด สองห้าหนึ่ง เอาไปติดสองห้าหนึ่ง
สองกับห้า อ่าพี่น้อง
มีหกมี หกมีเจ็ดเนาะ
มาออกตัวเก่ามันก็ไม่ผู้ใดได้แล้ว
เนาะปูเนาะ
แต่ว่ามันโทรมาจากสระบุรีว่างันมันว่า ถูกศูนย์สามสามศูนย์
อ่า
อ่าแต่ว่ามันจ่ายครึ่งว่าซั่น เลขศูนย์สามมันก็อั้นแล้วเนาะ ว่าอันจังไหนเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์ไทยเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ดพวกนี้มันอั้นไปหมดแล้วกันลงท้ายลงแบบนี้มันอั้นโลดรหัสประจำตัว
เออแม่นอยู่ปูกับบอกหลายขันมาศูนย์เนาะปูเนาะ
แต่ว่าเลยมันมันยังมีหกกับเจ็ดเท่านั้นมันที่เดินดีหกกับเจ็ดปีนี้เดินดีตลอด
หกกับเจ็ด
เพิ่นได้ตัวจักเท่าใดหัวจักอยู่บ่
ได้แล้ว
เพิ่นซื้อศูนย์สามสามศูนย์ลอตเตอรี่อย่างละห้าร้อยใบ
โอ้ ห้าร้อย
ห้าร้อยใบ
อืม
ศูนย์สองสองศูนย์อย่างละหนึ่งร้อยใบ
อืม
ศูนย์สามสามศูนย์อย่างละห้าร้อยใบ
โอ้
จะเป็นเงินเท่าไหร่
เป็นสิมาก
ผู้ใหญ่ใจดี
อ่าอ่าแต่ว่าเขาเจ้ามั่นใจเด็กได้เกือบ
สามศูนย์เนาะ
ได้ห้าร้อยใบปูว่าท่าน
อืม
ป้าดอ่อนซ่อนน้ำข้าเจ้า จะร้อยใบมันก็ห้าใบมันก็ตกเป็นเท่าไหร่ครับหมื่นเนาะ
โอ้แต่พ่อคนใดเงินล้าน
สองพันเนี่ยห้าใบ
มันก็สิไปนั่งเก็บ
ห้าใบมันก็
หมดละปู
ใบหนึ่งก็สองพัน
อืม
ห้าใบก็หมื่นห้าร้อยใบเอามานี่ไล่เบิ่งเอา
ล้านละปู ปวดหัว
เออ
เนาะพี่เราโอ้ย
ตกหลายเติบอยู่ตัว
มั่นใจเนาะปูเนาะคนมั่นใจหลายเกือบ
เออ
เพิ่นจังสิได้มาจังซั่น
เออ เอามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อแนวทางปูหาเจ็ดแปด งวดที่แล้วสามศูนย์แตกตึม เนาะมาอีกเนาะ
ห้าร้อยใบ
ปูกับฝันมันที่กัน
อืมปูกับฝันมาคนเถียงกันมา
อ่า
ศูนย์ศูนย์สามกับศูนย์ห้า
อืม
ห้าร้อยใบ ใบหนึ่งกระตุกสองพันเนาะ
อืม
ครับ
คูณสองพัน
อ่า
อืมปูกำลังคำนวณอยู่
เออ
เอาเห็นว่าพี่น้องสำหรับแนวทางต่องวดเด้อค่ะเด้อ
นี่เอาชุดบนไปก่อน
อืม
เนาะเอาชุดบนไปก่อนพี่น้อง
สามตัวยังไม่มาพี่น้อง
อืม
คูณ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหนึ่งล้าน
อืมนั่นหมายเองว่าสิ
ในล้านหนึ่งพอดี
ล้านละปู
หมายเองว่าล้าน
จะหักเปอร์เซ็นต์ออกจะได้ดีเนาะ
หักละปู
เราก็ตื่นดอกตาม
อืม โอ้ เอาพี่น้องเนาะชุดบนวิ่งหกเนาะ
อ่า
กับเจ็ดนะครับจับคู่หกหนึ่งหกสองหกห้าเจ็ดมากกับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้า
อืม อืม
เนาะเอาไว้ก่อน บนเนี่ย เนาะ อาจจะดังเด้อพี่น้องเด้อดังคือเก่าเพราะว่าปูเขามาเต็มเต็ม
อืม อืมเข้ามาหลายงวดแล้ว
หลายวัน หลายวันแล้วฟันกันแม่นพร้อม
เออฟันกับแม่นเนาะปูเนาะ
อ่า ฟันว่าคน
เถียงกันมาศูนย์สาม
อ่า
กับศูนย์ห้า มันออกแล้วติ
สะอ่อนก็เจ้า
อืม ฝันก็ถือว่าแม่นนี่เนาะปูเนาะฝันเนาะ
ฝันเอ้ยฝันแม่นอยู่เจ้าที่มันก็
อ่า
ก็อธิษฐานอยู่มื้อนั้นก่อนที่นอนก็เว้าอยู่ว่ายกมือใส่หัว
อ่า
ครับ
เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยจังไดก็มา โปรดลูกโปรดหลานเด้อญาติโปรดญาติโน้มแน่ว่าซั่น มันมาเถียงกันสองคนย่างมาแต่ศาลปู่ดำ บางนึงเราว่าออกแล้วออกตัวไหนออกศูนย์ห้าบางนึงว่าศูนย์สาม
อ่า
บ้านนี้สายบินมึงเนี่ยนี่กูยังฟังคักก็มึงว่าซั่น
<laughs>
สายบินมึงบินมาแล้วศูนย์ห้าห้าศูนย์ของมันน่ะมองกล้องอยู่บ้านนี้
อ่า อ่า เออ
บางนั้นบ่นั้นมีบินบ้านนี่มาแท้ๆมันไปออกบักนั้น
เนี่ย อ่า
เนาะ กับฝันเห็นพระแม่นบ่ฝันเห็นพระหลายๆนั่นน่ะเอามีดมาปาดคอเถียงกันเป็นไงเถียงกันบ่ถือกันเอามีดธรรมตาปาดคอเลยนี่แดงจึงครึง้
โอ้ ครับ อืม อืม โอ
บาดใดแท้มันออกศีลพระ
<laughs> โอ
โอ้ย
้
โอ
โอ้้
โอ้มันถืออยู่ได้ฝันแต่ว่าที่บ่เป็น
เออมื้อนั้นปูเว้าเนาะเออมื้อนั้นปูเว้าน่ะ
สัปตามันยังยาวคาแขนอยู่มันตีเป็นเลขหนึ่งตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งออกมาออกเจ็ดสอง
อืม <laughs>
โอ
พระนี่มันเป็นพระนี่ศีลพระสองร้อยยี่สิบเจ็ด
้
อื
อืม
ว่านี่เลยไปตีได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ม <laughs>
ว่ายมันจะว่าเป็นตัวนี้ว่าว่ามันออกแล้วมันบ่ล่ะ
ครับผม
ออกใกล้ๆกันคักๆเฉียดเฉียดกันคักๆออกมามันออกตัวเก่าเจ็ดสองมัน
อืม อืม
ผู้ลงคนก็ ว่ามันออกแล้วบ่ถือตัวเอาไปตีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่พูดซะเด้อ
แม่นแล้ว เออมัก
อ่า
ใส่เลยตลก
มักคักกันแล้ว
เออ
บ้านนี้เอฟซีไปซื้อซื้อหยังซื้อศูนย์สามตรงครับโพด
เออ
โอ
ล่างนั่นนะ
้
ค่ะ
โอ้ครับผม
บ่กลับจักบาท
เออ
เลขออกมาโอ้ยแก่เจ้ารอน
เสียดายเด้
<laughs> เลขสองหางเลยไหม
เออ
ไปไปแล้วเนาะ
ครับผม
อืม
เอ
เอาจังสั้นละพี่น้อง
อ
อ่า
เนาะเดี๋ยวจะได้กันจังล่อ
อ่า
น้ำกัน
อ่า
เนาะชุดชุดวิ่งล่าง
อืม
เนาะผู้ใหญ่ใจดีจะให้ตัวไหนมา
อ่า
เนาะคนคนมาสามมาแท้ๆศูนย์กันนั่งคือกันเนาะเข้าเต็มๆเลย
อืม อืม เต็มเต็ม
ครับผมเนาะ
ดังสนั่น
มันมันบ่ไปตามสูตรมันพลาดเลย
ยังอีกละปู
ฮะ
เนี่ยยังลุกอีกอยู่บนปู
โอ้เป็นไรปู ฮะ
มันก็เคยพลาดอยู่
อืม
โอ้สูตร
สูตรมาแล้วพี่น้อง
แปด เจ็ดสอง สามศูนย์
อืมเอาโอ้เหล็ก
อันลอยลงมาเดี๋ยวบอกมาหาอยู่
อืม
ได้ห้า ได้เก้า ได้ห้าได้สี่ได้สี่ได้แปด สอง แปด
อืม
ศูนย์
คือมันจะไปตารางอีกว่าจักแต่ฟังเลขผู้ใหญ่ใจดีก่อน
โอ้ว่า
คือศูนย์จะมาบนก็ว่าจักก็ฟังเบิ่งเพิ่นจะให้มาจากนี้นี่
โอ้
มันลงศูนย์
อ่า
นี่ล่ะมันโล่งศูนย์
มันลงศูนย์พอดี
เพิ่นว่ามันเดินดีปีนี้
ครับผม
อืม ศูนย์มาบ่อย
เจ็ดเจ็ดมันเดินดี
อื
อืม
ม
ศูนย์มันมาดูเนาะปู
เจ็ดสองเก้าบวกเจ็ด เก้ากับเจ็ดเป็นสิบหกหกแล้วก็เจ็ดมาบนหนึ่งตัวคือว่าจะเป็นหกมัน
อืม
ครับ
บ่ไปมันไปตัวนี้มาเนี่ยเก้ากับบวกเจ็ดคือเก้า
อืม อืม
ในหกกับเจ็ดคือเก้ามาบนตัวหนึ่ง
อื
ก็เลยให้วิ่งหกกับเจ็ด
ม ครับผม
อืม
เอาละสั้นแล้วพี่น้อง
เออ
เนาะเอาก็ชุดบนไปก่อน
ค่ะ
เนาะเอาสำหรับชุดล่างก็รอ เนาะคัดได้ข้าวไปได้กัน
อืม
เฝ้าลงให้ไปพี่น้อง
อ่า
เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่า ผู้ใหญ่ใจดียังไม่ส่งให้มาด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะ ก็ ทีเนี้ยปูคำนวณมากแต่เป็นศูนย์ละแต่ว่าจะมาตรงกันบ่
อ่า สิมาตรงกันบ่
ครับผมเนาะ
นะคะ
ตามนั้นแหละพี่น้องเด้อ
รถตู้มันออกรถตู้ไหม
ขอให้มีโชคที่หมานครับผม
มันก็เลยไปถือเลขครับเลยรถตู้กุญแจรถตู้แต่ละ
ผู้ใดผู้ใดออกรถตู้ปู
กุญแจรถตู้สามศูนย์ศูนย์เจ็ด
รถตู้ผู้ใดรถตู้
กุญแจรถกุญแจรถโยมจุ๊บแจง
โอ
ที่เพิ่นประสานงานให้นะ
้ อ่าอ่า
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในบริษัทนั่นเขาออกรถตู้เฮ็ดเอารถตู้บ่เป็นของเพิ่นหรอกแต่ว่า
อืม
รถตู้นั่นมันเป็นรถทำงานในหัน
อืมอืม
อืม
ออกเสย
โอ้
<laughs> กุญแจรถตู้
ออกขึ้นไปเนอะ อ่ะให้เฮงปังๆได้ไปน้อง เอฟ ซี เด้อสำหรับแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะสวัสดีค่ะ
บ่เกิน สี่ห้ามื้อได้แน่นอนเลขล่างสองหาง
ได้แน่นอน ลากสองหางเอารอนะคะ สวัสดีค่ะ มา